nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Saint Seiya Soldiers' Soul ครับ ผมเชื่อว่านี่คือภาคที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแล้วนั่นก็คือ Chapter Hades จ้านรก Hades นั่นเองครับ ก็มาติดตามกันได้เลยครับว่าการต่อสู้ในศึกสุดท้ายของพวกเซย่านั้นจะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับ
海王ポセイドンとの死闘から数日後、
เพียงไม่กี่วันหลังจากที่การต่อสู้ของเซย่ากับโพไซดอนจบลงนะครับก็มีหอคอยปีศาจ
243 年前の聖戦でアテナによって封印された魔塔が崩壊し、
ปรากฏขึ้นนะครับ แล้วก็ เกิดเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นทุกๆ 243 ปี
閉じ込められていた冥王ハーデスの108人のスペクターが復活した。
และฮาเดสนะครับผู้นำทัพของยมโลกได้พาสเปกเตอร์ทั้ง 108 ตนบุกเข้ามาครับ
地上の愛と平和を守るため、新たなる聖戦の火蓋が
และทีนี้สงครามศักดิ์สิทธิ์
ここに切って落とされたのである。
ก็จำเป็นต้องเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่ปราสาทอาเทนาครับ ผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องในภาคนี้ยาวมากๆนะฮะ มาติดตามกันดูเลยแล้วกัน
ポセイドンとの戦いが終わり、
หลังจากที่ชนะโพไซดอนมาได้นะครับ
平和が訪れたかと思われた地上世界。
ทุกคนก็ คิดว่าโลกนี้จะสงบสุขเรียบร้อยแล้ว
新たな、そして
แต่ไม่นานนักนะครับก็
真の危機が訪れようとしていた。
เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ปลายขอบฟ้าครับ อาจารย์โดโกบอกว่าในที่สุด
つい
เวลานี้ก็มาถึง
にこの時が来たか。
อาจารย์โดโกที่ ฝึกวิชามานานนะครับ
243 年間、わしはこの五老峰の大滝の前に座した
เป็นเวลา 243 ปีแล้ว ที่ฉันได้นั่งอยู่ที่น้ำตกแห่งนี้
一歩も動かず監視し続けた。
ฉันได้นั่งแล้วก็มองดูความเคลื่อนไหวต่างๆแต่ในที่สุด
それにもう終わりのようじゃ。
เวลานั้นก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว
ここから西へ1000キロの彼方の秘境、
ที่ทิศตะวันตกนะครับ อันไกลแสนไกล
そこには前聖戦において
มีหอคอยที่แข็งแกร่งปรากฏขึ้น
アテナが邪悪を封じ込めた巨塔がそびえ立っている。
ที่นั่นน่ะเคยถูกเขาเรียกว่าซีลเอาไว้ด้วยพลังของอาเทนานะครับ
だが
ก็คือถูก
そのアテナの封印ももはや効力を失う時が来たのじゃ。
ผนึกเอาไว้ แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ผนึกนั้นก็อ่อนแรงลงครับ และในที่สุด
今こそその封印は解ける。
ผนึกนั้นก็กำลังจะถูกพังทลายลง
そして
แล้วทีนี้สเปกเตอร์ทั้ง 108 คนของ Hades
冥王ハーデス率いる108の魔星が
ก็จะบุก
闇の底からよみがえる。
กลับมาอีกครั้งนะครับ มาดับแสงสว่างของโลกนี้ลง
この地上を暗闇と
พวกมัน
恐怖によって支配するために。
หวังที่จะครองโลก เบื้องบนอีกครั้ง
だが
แต่ยังไงซะ
アテナを守るセイントがいる限り、
อาเทนาแล้วก็เซนต์ของเธอ จะต้องปกป้อง
ハーデスたちの思い通りには決してさせん。
โลกนี้ไว้ให้ได้ครับ นี่คือน้ำตกโกโรโฮนะฮะและนี่ก็คือการเริ่มต้นของสงครามศักดิ์สิทธิ์ของครั้งใหม่
聖戦は再び始まるのじゃ。
พูดวนไปวนมานะฮะ มาแล้วครับศัตรูตัวแรกปรากฏขึ้นมาแล้ว อาโฟดิเต้ครับ แต่ว่ามาในชุดของสเปกเตอร์นะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่พวก โกเซนที่ตายไปแล้วเนี่ย บุกกลับมายัง Sanctuary นะครับ หวังจะมาสังหารอาเทนาครับ
非常事態が発令され、
ตอนนี้
守りを固めるサンクチュアリ。
Sanctuary นะครับก็ได้อยู่ในสภาวะฉุกเฉินนะครับ
奇怪な現象が起こった。
เหมือนจะมีบางอย่างที่เหลือเชื่อเกิดขึ้น
慰霊地に眠るセイントたちの墓が
หลุมศพ ของเซนต์ต่างๆที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
内側から崩したように荒らされ、
ได้
兵士たちが亡霊のような敵に襲われたのである。
เหมือนกับถูกขุดขึ้นมาฮะ
そして
แล้วเซนต์ทั้งหลายก็ถูกโจมตีครับ
第一の宮、
ท่ามกลางความโกลาหลนั้นนะฮะ
白羊宮を守るゴールドセイント、ムーの前に、
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ปรากฏร่างขึ้นมา
ボロ布をまとった謎の男が現れたのだった。
ต่อหน้าโกเซนมู ซึ่งอยู่ปราสาทหลังแรกนะครับ ผู้ชายคนนั้นก็คือ
あなたは。
อะไรกันอะ
ムーよ、
มันเป็นไปได้ยังไง
お前に命令する。
มู
12時間以内に
ให้ฉันได้ออกคำสั่งกับนายอีกครั้ง
アテナの首をここへ持ってくるのだ。
ไปเอาหัวของอาเทนามาให้ฉัน
いかにあなた様のご命令といえど、
ผมทำไม่ได้หรอกครับ ถึงแม้จะเป็นคำสั่งของคุณก็ตามแต่ผมทำตามไม่ได้เด็ดขาด
それだけは。
バカめ、
เจ้าโง่
このお方に従わぬことが
แกกล้าที่จะปฏิเสธอาจารย์ของแกงั้นเหรอ
どれほどの罪悪かよく分かっていよう。
そうだぞ、ムーよ。
ถูกต้องแล้วมู
何？
นาย นี่นาย
お前たち、
พวกแก
キャンサーのデスマスク、
แคนเซอร์เดดมาส
フィスケスのアフロディーテ、
พรีเซสอโฟดิเต้
未だに成仏できず、
ทำไมพวกแกยังมีชีวิตอยู่อีก
死霊となってさまよい出たか。
<laughs> 死霊ではない。俺たちは冥王ハーデス様に忠誠を誓い、
<laughs> ไม่ต้องพูดต่อหน้าพวกเราหรอก เพราะว่าพวกเราคือผี
新たなる命を与えられたのだ。
แต่เราได้แสดงความจงรักภักดีต่อท่าน
ああ、ムー、そこをどけ。
Hades แล้ว
アテナの首は俺たちが取ってきてくれるわ。
ตอนนี้ หัวของอาเทนาต้องเป็นของเรา
どかぬというのなら
ถ้าแกปฏิเสธแล้วก็
力ずくで従わせるのみよ。
ฉันจะต้องบังคับแกด้วยกำลังเท่านั้น กองทัพจากโลกยมโลกนะฮะ ก็คือโกเซนทั้งหลายเนี่ยไปที่ตายไปแล้วนะครับ ไปสวามิภักดิ์กับ Hades แล้วก็จะบุกกลับมาเพื่อเด็ดหัวอาเทนาให้ได้ครับ ซึ่งก็เลยต้องเกิดการปะทะกันระหว่างโกเซนกับอดีตโกเซนที่กลายเป็นสเปกเตอร์นะฮะ
ゴールドセイントの使命は君ごときの技。
ศัตรูตัวแรกคืออโฟดิเต้ครับ
なぜ
เราต้องจัดการให้ได้เจ้าคนทรยศนี่นะคริสตัลวอล
ゴールドクロスをまとっているのだ。違う。冥界の宝石のように黒く光り輝く。
Stardust Revolution
これ
ผมถนัดใช้ shion มากเลยนะครับ เพราะว่า Crystal Wall นี่เป็นท่าที่โกงจริงๆ
プリ
ทุกครั้งที่เราใช้มันจะ dash เข้ามาชนครับแบบนี้
冥王ハーデス様に忠実なる死の国の戦士。
ช่วยไม่ได้นะ คอมมันโง่เอง
パーフェクト。
perfect ครับ
ウィナー。
さあ、
เรียบร้อย
舞い戻れ死のゴールドセイントの名に恥じぬ戦いができたようです。
อาริสมิลแต่ว่าที่ยากที่สุดคือต้องสู้กับอาจารย์ตัวเองนะครับ aries shion เป็น โกเซนคนก่อนหน้านั้นนะครับ ในยุคสงคราม 243 ปีที่แล้ว คนนั้นชื่อ shion นะครับ เป็นอาจารย์ของมูนะฮะอโฟดิเต้โดนจัดการไปแล้ว
ああ、いい加減にそこをどけ、ムー。
この白羊宮を敵から守るの、
อโฟดิเต้เตือนกันแล้วตอนนี้ตาฉันบ้างละมูยอมแพ้ฉันซะดีๆ
殺されたとしても通すわけにはいかん。
แล้วปล่อยให้พวกเราผ่านไป แกต้องฆ่าฉันถ้าแกอยากจะผ่านทางนี้ไป
ならば望み通り殺してくれるわ。
ก็ได้ ตายซะมู
死ね、ムーよ。
待て
เดี๋ยวก่อนเซย่าโผล่มาครับ
ムー、どうしたんだよ一体。
เกิดอะไรขึ้นกันนะมู ฮะ
デスマスク、
เดดมาสกับอโฟดิเต้งั้นเหรอ
アフロディーテ、
นี่มัน
これは夢か。
ฝันร้ายหรือเปล่าเนี่ย
でもこいつらは幽霊なのか。
แต่พวกเขาเป็นผีแล้วไม่ใช่เหรอครับมู
ムー、
幽霊ではありません。
ไม่ใช่ผีหรอก
冥王 Hades の戦士
พวกมันเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่
スペクターとして蘇ったのです。
ในฐานะสเปกเตอร์ เป็นนักรบของ Hades ยังไงล่ะ
スペクター？
Hades
Hades こそがアテナの倒すべき真実の敵。
Hades น่ะเป็นศัตรูตัวฉกาจของอาเทนาเลย
Hades との新たなる聖戦のために、アテナ、
และเพื่อที่จะต่อสู้ในสงครามศักดิ์สิทธิ์
私たちセイント、この時代に生を受け
อาเทนาและพวกเราเหล่าเซนต์จะต้องปกป้องที่นี่ให้ได้
サンクチュアリに集ったのです。
だからポセイドンが復活した時も
นั่นคือเหตุผลที่โกเซนต์ถูกชุบชีวิตขึ้นมาสินะ
ゴールドセイントたちはサンクチュアリから動かなかったのか。だったらムー、
ถ้าอย่างนั้น
俺も戦うぜ。
それは無用です。
พวกเขาจะเป็นเซนต์ไปทำไมล่ะ
今すぐ帰り。
え？
กลับบ้านไปซะเซย่า
ここはもはや君のようなブロンズセイントが来るところではありません。
ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับบอลเซนต์อย่างนาย ยังไม่ใช่ตอนนี้
立ち去らない。
ไปซะ
アテナの名のもとに
รักษาชื่ออาเทนาไว้
死を与えます。
ไม่งั้นฉันจะโจมตีนายนะ
これはアテナのご意志なのです。
จะฆ่าผมงั้นเหรอครับ นี่เป็นความปรารถนาของอาเทนา
嘘だ。俺たちは
ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ
アテナのセイントなんだぜ。
ต่อให้เป็นบอลเซนต์ซิลเวอร์เซนต์หรือโกเซนต์พวกเราก็เป็นเซนต์เหมือนกัน
これは何かの間違いだ。
อย่าเข้าใจผิดนะครับคุณมู
沙織さんにアテナに会わせてくれ。
やかましい。
พวกเราทุกคนจะต้องไปหาคุณซาโอริอีกครั้งหนึ่ง
お前たちはもう用済みなんだよ。
พวกแกสองคนอย่ามาขวางทางดีกว่า
ああ、早く消えろ、ブロンズのクソガキめ。
ได้เวลาบอกลาแล้ว
消えるのはお前の方だ。
เจ้าบอลเซนต์กระจอก
やってやるぜ。
แกนั่นแหละ
来い
ที่ต้องบอกลา
デスマスク。
เดดมัส ก็เป็นเซย่ากับเดดมัสนะครับ ต้องสู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือพยายามจะสรุปให้ฟังนะครับ มูเนี่ยสั่งให้เซย่าถอยไปนะครับ เพราะว่า เป็นบอกว่าเป็นความปรารถนาของ อาเทนายังไม่อยากให้บอลเซนมาสู้ตอนนี้นะครับ แต่ว่าเซย่าไม่ยอมครับ
来い。
มาเลย
ファイト。
เคยสู้กันไปแล้วนะครับสองคนนี้
なんだそのボロクロスは。ムーに修復もしてもらえんとは哀れなやつ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกระทืบ
ボロクロスでこの俺様に勝てると思ってるのか。
หน่อยแน่
お前を倒すのにクロスなんか関係ない。
ด้วยเกียรติของบอลเซน กูโค่นโพไซดอนมาแล้วนะเว้ย นี่นะ
ものすごく頭にきてるんだ。やってやってやりまくってやるぜ。
โอ้ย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 
お前そのペガサス。
ชิด
そ生意気なガキどもだぜ。
ทางนี้เว้ย
クソガキ、お前を冥界の穴、ロボス平坂に蹴り落としてやるぞ。
ตามไปครับ นี่นะ
その穴に逆戻りするのはデスマスク、お前だ。立て。
ลูกเตะเปกาซัส หมัดดาวหางหุ่นเกี้ยไม่โดน
調子に乗りやがって。
หลบได้ปะวะแม่งไอ้โดนท่าไม้ตายครับ คลื่นพลังยมโลก เวรกรรม
また死に顔が増えたな。
ตายไปซะตายมาเป็นหน้ากากให้ฉัน
落としてやる、落としてやるぞ。ロボス平坂に蹴り落としてやる。
ได้
アテナは俺が守る。
เรียบร้อยครับ คอมโบชุดครับแต่ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงติดตามต่อได้เลยครับ
とどめだ、デスマスク。
จบแล้วล่ะเดดมัส แต่เซย่าโดนคุณมู ทุบต้นคอไปครับ โจมตีผมทำไมครับ
俺に攻撃を。
言ったはずです。
ฉันบอกนายแล้วไง
早々に立ち去らねば死を与えると。
ไปซะ ไม่งั้นฉันจะฆ่านาย
俺はもうアテナのセイントとして
ดูเหมือนว่า
様子見なのか。
ช่วงเวลาที่ฉันจะได้เป็นเซนต์ปกป้องอาเทนาจะจบลงแล้วงั้นเหรอ
せい、安らかに眠りなさい。
เซย่า ได้เวลาที่จะบอกลาแล้ว
スターライトエクスティンクション。
Starlight Extinction
消えた。聖夜の体が。
หายไปหมดเลยครับทั้งล่างแล้วก็ทุกอย่างเลยครับ
スターライトエクスティンクション。
Starlight Extinction งั้นเหรอ
相変わらずの恐ろしさよ。
ดูเหมือนจะยัง
だが私の目までごまかすことはできぬ。
เป็นท่าที่เฉียบขาดเหมือนเดิมนะ แต่นายไม่สามารถจะตบตาฉันได้หรอก
ペガサスをどこへ飛ばした。
แกส่งเปกาซัสไปที่ไหน
どことおっしゃられても、
ที่ไหนงั้นเหรอ
死の国以外に行く先はありません。
ก็ต้องส่งไปยมโลกอยู่แล้วนะสิ ก็ดี
まあよかろう。たかがブロンズの子供一人。
อย่างที่แกพูด บอลเซนกระจอกคนเดียว
デスマスクにアフロディーテよ。
เอาละเดดมัสอโฟดิเต้
アテナの首を取ってまいれ。
ได้เวลาไปแล้วจัดการอาเทนาซะ
言ったはず。この白羊宮を死んでも守るのが私の使命だと。
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม มันเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องปกป้องปราสาทนี้ด้วยชีวิต
さあ、舞い戻る。死の国へ。
แม้แต่คุณก็เถอะ
スターライト
ผู้ล่วงลับไปแล้วตายซะ
エクスティンクション。
Starlight Extinction
何？
อะไรอะ ตูม
デスマスクにアフロディーテ。
ฟังผมนะครับเดดมาสแล้วก็อโฟดิเต้
お前完全に消滅し、
ร่างกายของผู้นายน่ะ
死の国へ逆戻りし、
ถูกทำให้สาบสูญไปจากโลกนี้ตลอดกาลแล้ว
ゴールドセイントの誇りを忘れ、
ในฐานะโกเซน
アテナのお命を狙った無空。
การคุกคามชีวิตอาเทนาน่ะเป็นความผิดอย่างใหญ่หลวง
もう二度この地上に戻ることはできない。
แกจะไม่มีทางได้เหยียบโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง
ムーよ。
มู
愚かなのはむしろお前の方だ。
แกนั่นแหละ ที่โง่เง่า
その二人を消したところで
จัดการเจ้าสองคนที่กระจอกนั้นน่ะ
戦いが終わるわけではない。
ไม่ได้หมายความว่าอะไรเลย
お前にとって辛いことになっていくのがわからぬのか。
ที่จริง แกแค่ทำให้เรื่องมันยุ่งยากขึ้น ไม่เข้าใจหรือไง
お言葉ですが、
คุณจะพูดอะไรก็ตามครับ
これでも引くわけにはいきません。
ผมไม่สามารถจะเดินกลับไปได้แล้ว
Hades、108 人のスペク
ผมจะจัดการสเปกเกอร์ทั้ง108 คน
すべて片付けるまでは。
ถึงแม้ว่าผมต้องทำอย่างนั้นก็ตาม
108人のスペクターのことではない。
ลืมสเปกเตอร์ทั้ง 108คนไปเถอะ
アテナの首を取りに来たのは
เดสมาร์ทแล้วก็อโฟดีเต้น่ะ
デスマスクとアフロディーテだけではないのだぞ。
ไม่ใช่แค่2คนที่มาที่นี่หรอกนะ
何ですって。
อะไรนะครับ ยังมีคนอื่นอีกงั้นเหรอ จะบอกว่าทุกคนแหละครับ มาที่นี่หมดฮะ ตัวต่อไปครับ ชูล่าเหรอฮะ โอ้โห คือเซนทุกคนที่ตายไปแล้วมาที่นี่หมดเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ขยายความนิดนึงนะครับ มูเนี่ยได้ใช้ท่า Starlight Extinction ส่งเปกาซัสไปยังยมโลกนะครับ คือไม่ได้ฆ่านะครับ แต่ว่า ตบตา shion ไม่ได้ครับ shion รู้ทันว่าส่งไปยมโลก การต่อสู้ยังคงเป็นมูนะครับ ทีนี้กลายเป็น
冥王 Hades の手先として
มูเนี่ยได้จัดการเดสมาสกับอโฟดิเต้ไปแล้วนะครับ
死の国からよみがえったデスマスクとアフロディーテを倒したムー。
เป็นทั้งสองคนที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาจากโลกยมโลกนะครับ
しかしそれで戦いは終わりではなかった。
แต่การต่อสู้เนี่ยยังคงยาวไกลนักเพราะว่านักสู้คนใหม่ที่เข้ามาหามูก็คือ
新たなるスペクターたちがムーの前に姿を現したのだった。
アテナの首を取りに来たのは
shion บอกว่าเดดมาสกับอโฟดิเต้
デスマスクとアフロディーテだけではないのだぞ。
ไม่ใช่แค่คนเดียวเท่านั้นที่มาที่ปราสาทนี้เพื่อเด็ดหัวอาเทนา
なんですって。
อะไรนะ
確かにまだ
ยังมีคนของ Hades มาที่นี่อีกงั้นเหรอ
数人のスペクターがいるのは感じる。
แต่ว่าคอสโมนี่มัน
しかしこのコスモは以前出会ったことのある人間。
ผมเคยสัมผัสมันได้มาก่อน
まさか
รู้จักคนพวกนี้นี่
お前たちまで Hades の誘惑に負け
ซากะคามิลแล้วก็ชูล่าครับมาอีก3 คน
アテナを殺しに来たというのか。
เป็นตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
神、シュラ。
ซากะคามิลชูล่า
その通り。
ทำไมพวกนายถึงหันหน้าเข้ามาต่อสู้อาเทนานะ
そこをどけムー。相手が誰であろう、この白羊宮を守るのが私の使命。
หลีกทางไว้ซะมู ฉันจะ ฉันจะปกป้องปราสาทนี้
どく気はないよう。
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ならば排除するまで。
ถ้านายโง่เกินไปที่จะหลบทางให้เราแล้วก็นายจะต้องตาย คือตอนนี้มาชุดใหญ่เลยนะครับ หายไป2มาอีก3เจอกับชูล่าซึ่ง
わからん。
ชูล่าเป็นคนที่ภักดีกับอาเทน่ามากๆเลยนะครับแต่ว่า ทำไมถึงหันหน้าเข้ามาต่อต้านก็ไม่ทราบครับเหตุผลคืออะไร
一体どうしてというの。
ติดตามกันได้ครับ
問答無用。アホども聞かんわ。
คริสตัลวอล มึงจะมากี่ครั้งก็ต้องเจอกับกำแพงคริสตัลนี่ครับไม่มีใครพังทลายมันได้
アテナへの忠義の証はなかったの。
言うことは何もない。俺の邪魔をする者は皆パーフェクト。
จะหาว่าโกงหรือเปล่าครับ <laughs> Perfect
ウィナー。
เรียบร้อยว่ะ
あなたの名に恥じぬ戦いができたようです。
แรง S ครับ ให้ใช้ใครไม่ให้มาให้ใช้มูนะครับตัวถนัดผมเลย ชูล่าล่วงลงไปฮะ แต่มูเองก็โซมเหมือนกันครับ
ここ
พวกแก
通さぬ。
จะไม่ได้ผ่านไปหรอก
ムーに無駄な血を流させるな。
อย่าให้มูจัดการนายได้สิชูล่า
もういい、シュラ。私が代わろう。
ฉันจะจัดการเขาเอง
神、
คามิล
なぜ私たちが戦わなくてはならないのだ。
เราสองคนไม่จำเป็นต้องสู้ใช่ไหม แล้วก็ต้องซัดกับคามิลนี่คือมูคนเดียวรับมือโกเซน5คนเลยนะครับ ไหวไหมเนี่ยฮะ
ゴールドセイントの使命は
私にの。
โดนลุมยำอยู่นะครับอย่างนี้ต้องคริสตัลวอล
神、
<laughs> ฉลาดแค่ไหนก็ไม่มีทางชนะกูได้หรอก
お前までも。
เฮ้ยมันไม่เข้ามาว่ะ
我が闘気に包まれて眠りにつくがいい。
ได้
さすがに疲労しているようだ。
ดูเหมือนคามิลจะฉลาดกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับ
まだやるというのか。
จริงหรือเปล่าต้อง test กัน
決して諦めるものか。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
私が砕け散ったとしても。
นี่นะ โจมตีจากกลางอากาศครับ
いかにお前といえども、我ら三人をすべて相手にはできまい。
มันฉลาดนะมันไม่เข้ามาต่อยเว้ยตัวนี้
抜くことはない。白羊宮から先へは一歩も通さぬ。
กันได้ครับ เชี่ย สมแล้วที่เป็นอาจารย์คามิว โอ้โหได้ นี่ต้องเล่นหนักแล้วครับเพราะว่ามันแข็งแกร่งกว่าตัวอื่นครับถ้าไม้ตาย
お前Hades の魂を売ったのだ。
เอ้าไม่โดน
本当に魂を売ってしまったのだ。
Starlight Revolution
私は自分のすべきことをするだけ。
アテナに歯向かうことが
เอาคริสตัลวอลมากันไว้ก่อนครับ
お前のすべきことだというのか。
โอ้ยเอาไม่อยู่
この傷ではもはや
なかなかやります。
戦えまい。ムー。
フリージング
氷の棺で眠りにつくがいい。
จะใช้ Freezing Coffin กับฉันเหรอ เร็วไปอีก100 ปีว่ะ นี่แน่ คามิวก็คามิวครับ
あなた
ต้องมาดูกันว่ามูจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับศัตรูเยอะมากเลย
まだまだ未熟です。
もういい、神。
พอได้แล้วคามิว
ムーほどの男、
หมูไม่ยอมแพ้หรอก
素直にどくはずもあるまい。
เขามั่นใจเกินไป
ならば人思いに葬ってやるのだ。
ฉันจะฝังเขาเอง
せめてもの情け。
นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันทำให้ได้ละซากะ
お前まで。
ไม่สิ
あ、
แม้แต่นายก็
これは。
เดี๋ยวนะ นี่มัน
泣いている。
เขากำลังร้องไห้อยู่งั้นเหรอ
佐賀の心が泣いている。
ซากะกำลังทุกข์ทรมานอยู่ด้านใน
いや、
ไม่ใช่แค่เขา
佐賀だけではない。
แต่ดูเหมือนวิญญาณของพวกเขาทุกคนกำลังร่ำไห้
神、修羅、彼らの魂が血の涙を流して慟哭しているのが、このムーには感じられる。
ร้องไห้ออกมาเป็นเลือดเลยนะครับ ฉันรู้สึกได้เลยล่ะ
まさか
แต่ทำไมพวกเขาถึงต้องทำอย่างนี้
まさかお前たち。
ムーよ、
มู
覚悟。
ตั้งการ์ดขึ้นมาซะ
佐賀よ、もうよい。
พอได้แล้วซากะ
ムーの動きは今この私が封じた。
ฉันจะจัดการกับมูเอง
これは、
อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
まるで金縛りにあったように
ทำไมผมถึงขยับไม่ได้
体が動かない。
ムーのとどめは私が刺す。
ฉันจะเป็นคนที่ฆ่าเขาเอง
お前たちは早々に
แล้วก็จะจัดการกับอาเทนาด้วย
アテナの首を取ってまいれ。くれぐれも言っておくが、12時間以内だぞ。
เราต้องแน่ใจว่าเราจัดการเรื่องนี้ได้ภายใน 12 ชั่วโมง
それまでにアテナの首を取らなければ。
ตัดหัวอาเทนาซะ
分かっているな。
เข้าใจไหม
はっ。
ครับ
では、行ってまいります。
ตามที่คุณสั่งเลยครับ หัวหน้า
待て、
รอก่อนซากะ
サガ。
คือกลายเป็นว่าสเปกเตอร์ โกเซนที่เป็นสเปกเตอร์เนี่ย จะบุกปราสาท 12 ราศีภายใน 12 ชั่วโมงนะครับ กลับกันกับตอนแรกที่พวกบอลเซนจะต้องบุกขึ้นไปเพื่อช่วยอาเทนา คราวนี้อดีตโกเซนบุกขึ้นมาเพื่อ เด็ดหัวอาเทนาครับ ค่อนข้างหนักหนาสาหัสเลยสำหรับมูนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ part แรกเข้มข้นมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปครับ shion จะต้องสู้กับชิริวแล้วก็ ซากะ จะต้องสู้กับเซนเจมินีครับยังไงเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น ก็รอติดตามได้ในคลิปหน้าครับ การต่อสู้ครั้งนี้เข้มข้นแน่นอนในสงครามศักดิ์สิทธิ์ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เทียนมี จะดับแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย